หาสับหน่อไม้ก่อนพี่น้อง นี่บ่หน่อไม้ หน่อไม้กิมซุ่ง ตะแหนงเลย แหนง เออตัดออก ตะแหนง หน่อไม้ไปแกงกัน โอ้แหนงหลาย ตัดออกมันหก แหนงหนึ่ง เออนอหนึ่ง นอแหนง ว่าได้แกงบ่ ต้องตัดออกสั้นๆพี่น้อง มันจังบ่หก มันบ่คั้นแจ๋มันก็ได้หมดแล้วแหนงหน่อยแหนง เด็ก นี่ก็ได้อยู่นี่ น้อยหลายคั้น คั้นแจ๋ นอหนึ่ง นอแหนงดอกวันนี้ก็ได้ นอแหนงนอแต่เตา แกงสดๆแซ่บจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ ไผ่กิมซุ่งครับ ไผ่ ไผ่ลืมแล้ง ปลูกไว้หลายปีแล้วนะ เจ็ดแปดปีแล้ว จำบ่ผิดวัน ปลูกไว้สามกว่า ตัดลงอยู่เรื่อยเลยนี่ มันบ่ตัดลงนี่หกคัก มันยกเลาะสายไฟ ซุมไฟฟ้า ไฟฟ้าแรงสูงลงมาตัดอยู่เรื่อย ภาคพื้นดินเขา แกงแซ่บตัวแกงย่ำนี่ หน่อไม้ย่ำแรง มันอึด แกงสดๆนี่โอ้ยคัก ไปแกะ ต้มแกง ต้มมันจืดก่อน พี่น้อง พอได้กินอยู่ครับย่ำแรงก็ได้ ในสวนนี่ละ ในสวนกับของนี่ละ ปลูกไว้ ไผ่ หลายอย่างหลายแนวอยู่ แต่ว่าไผ่ตรงน่ะดับแนวหมดแล้ว ผู้เฒ่าคนปลูกไผ่ตรง ดับหมดล่ะ เหลือแต่ไผ่เลี้ยง นี่ไผ่เลี้ยงยามนี้บ่ใครออก ไผ่เลี้ยงสามฤดู ใบน้อยๆครับไผ่เลี้ยงแต่ว่าไผ่กิมซุ่งนี่ไผ่ตรงลืมแล้งเนาะตรงไต้หวัน มันสิต้นใหญ่ครับ บ่ตัดลงนี่โอ้ยหก ถ้าป่านนี้ก็หกอยู่ ต้องถางอยู่เรื่อยครับ ถางแหนงมัน ถางแหนงตัดแหนงมันออกอยู่เรื่อย สั้นขึ้นหก มันบ่ได้จัดการนี่หก กิมซุ่งนี่ หกแท้หกวาเลย เลย ขึ้นสูงเลยนอนี่ ต้นแหนงมันเลยนี่ แซ่บได้แหนง มันบ่ข้านปอก มีหมองกินบ่แก่ละ เป็นคนตัว มันแก่นี่เป็นคนครับนอน ได้จักแกงเอาละ เฮ็ดไรกัน มีผู้กินน้ำลูกก็ บ่กิน บ่มัก แล้วมีผู้จัดการมีผู้ถาง ถางลง บ่ถางหก ยังต้องมาหักตั้งแต่ อันที่หักไปแกงไว้มันออกใหม่ ยังแซ่บ ยังซ้ำนี่กันทุบๆนี่ก็ อ่อนดีอยู่ จักแกงนี่ละ เอ้ยนี่สินอหนึ่ง นอก็บ่ใหญ่ดอกครับยาม นอไม้ยามแล้ง ตื้มกัน ยางมาสับออก <coughs> อีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง หาอยู่หากินน้ำฮั่วน้ำสวนนะครับกันอยู่บ้าน ส่วนซื้อก็ซื้อ นอแหนงหนึ่ง ส่วนซื้อก็ซื้อ อย่านั่งกับบ่อึดครับ ย่างบ่ระวังของล้มหัวซักพุ่นละอย่านั่ง อยู่ในสวนนี่ ป่าอย่านั่งเก่า เด้อพี่น้องแหนงหนึ่ง ว่าได้แกง เดี๋ยวตัดออกแล้วแล้วนะ นี่เห็นเวลา เวลามาจัดการครับ เยี่ยมสูง มันสูงแล้วมัน ตัดยาก ตัดไว้รถ โอ้ตัดยากพี่น้อง ยากตัดยาก เจ้แหนงกากซากอยู่ แหนงขึ้นละหกเถอะเด้ แหนงหนึ่ง ก็ได้พอ แก่ปวดหัว มีมือ มีมือนั่น <coughs> พี่น้อง ข้าถือกล่อง ออกยุคสองสามกว่าเลยละมันซุ่ม ทางอื่นก็บ่ออก ทางอื่นแห้ง เออนี่นอหนึ่ง เติมกันสามสี่นอ นี่พี่น้อง คันมีน้ำหดนะออกจะหมดปี ไม่ใครได้หดดอก แต่มันมีความชื้นนะมัน มันคุ้มกัน ใบมันก็ร่นลงมาเป็นปุ๋ยคุ้ม ได้ความชื้นมันสูงนะ ใหญ่เติบ ไผ่กิมซุง ไผ่ลืมแรง ไผ่ตรงลืมแรงพี่น้องนี่อย่างหนึ่ง ตัดดอก ได้ได้ซ้ำนี่ก็ได้ เป็นอย่างนี้หกอือคืออยู่ ข้างนี้ก็ได้ ตัดทิ้งหมดครับ ข้านแก่แหนง แหนงน้อยอะไร กันจังทางมันอึดก็เจ้าเอาหมดแล้วแหนงน้อยๆ ปอกแล้วก็ทุบๆ นี่บ่อึดปานใดพอได้กินอยู่ แค่ครับอีหลี มันบ่ตัดบ่จัดการนี่หก ไผ่กิมซุ่งนี่ เอาซ้ำนี่แหละ หลายเติบอยู่ ได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ไปหาเลาะเบิ่ง วันนี้ก่อน โอ้แก้วขมิ้นต้นนี้ครับ พอได้กินอยู่ต้นนี้พุ่น โอ้ มีหน่วยอยู่ ตั้งแต่แมงวันท่องนั่นล่ะ โอ้บักนาวเฮาเป็นได นาวยามแล้งเนาะ หน่วยก็หน่วยบ่สมบูรณ์แล้ว ตะปอแต่แปร นาวทอครับ ปลูกไว้ เจ็ดแปดปีแล้วมั้งนี่ มีอยู่หน่วยก็ได้แต่ว่าดกครับย่ำนี่ ย่ำแรง ย่ำแรง เน่าแพงขนาดนี้ช่วง ช่วงบ่มีของ นี่แก้วขมิ้นต้นนี้ก็ พอได้กิน อืม ดกอยู่ แต่บักม่วงปีนี้ <coughs> เป็นบ่ดกคือสุปีครับ ทอนี่ก็ต้นบักใหญ่ ตอนหลายหุ่นแล้วล่ะครับตอนขาย แม่งบักหุ่งหน่อยก็ลอกจอแล้ว ก็พากันเอาลงหลาย น้อยก็ลอกจอแล้ว สันสิร่นบ่นี่ อืม ก็ลอกจอพี่น้องนี่ แขวมันหน่อยๆ เอา ได้ปอหนึ่ง <laughs> แล้วมีดไข่ แนวยามแรงบ่มีแล้วบ่ได้เฮ็ดออกนอกฤดู มันตกบ่ซุ่มพอเม็ดตัวอ้านี่ฝนนี่ หามึงดิ ทำบ่ตกซ้ำน้ำหมอก ฟื้นบ่บักสีดาต้นนี่ ของเป่าซื้อนี่เกือบตายต้น ยังหดทันสิ หาเบิ่งกล้วยมันพี่น้อง โอ้หมอนี่ฟื้นอยู่เว้ย มื้อนั้นใบกวาบร่องว่ามันสิตาย เป็นสุขประเสริฐครับ ปลูกไว้ถ้าเอาแนว เอา ยังคือตายปะ นอนเจาะ นอนเจาะนอนเจาะ ก็ใครก็ว่าตกอยู่ดอกว่า ตกทำนี่ก็ได้เอา นั่นกัน ยาขี้นก โอ้ พี่น้องนี่ นี่ หอมได้หรอ น้อยๆก็หอมตัวละ ฝรั่งขี้นก นี่ของเป่าซื้อ สวนฝรั่งครับ ใต้สายไฟนะปลูกแนวอื่นบ่ได้เนี่ยสายไฟฟ้าแรงสูง ปลูกได้แต่กล้วยกับบักสีดา กับบักนาว เนี่ยปลูกใหม่ เป็นแต่ยั่งอยู่ดอก ปลูกไม้ได้ครับเนี่ยปลูกวังฝนแห้งๆวัง ปลายมีนา อาจจะมาหาเบิ่งกล้วยหน่อยจะเขี้ยนี่ไหม เป็นแต่ มีบ่ โอ้บักสีดา ตีได้บักสีดาไปแม่บ้าน สีดาจิ้มจูครับ มือหนึ่ง เหลือแมงวันทอง แมงวันทองหลายหลาย พี่น้องไง อีกหน่วยหนึ่งบ่ทันได้ปานใดวันเหลี่ยม ปลูกไว้พอได้กินครับ พอได้กินครับตอนจิ้งขาย บักสีดาก็เลย ไม่ได้ขายดอกต้นโอ้ไม่ได้ขายดอกหน่วย เดี๋ยวนี่ก็เหลี่ยมเลยเด้นี่ หน่วยหน่อยแต่ว่าเหลี่ยม หน่วยหนึ่ง เหลี่ยมแล้วพอเอาไปแล้ว ไปไว้รถแมงวันท่องครับมันบ่ปิดเอากับแมงวันท่องนำหมด นี่มันนี่ แมงวันท่องหลาย โอ้ตกเมื่อคืนก็ตกบ่แห้งครับ ข่าก็ ก่อใหญ่แล้ว ข่าแดงใหญ่ครับ โอ้นอพ่อสับไปต้มไปตัวนี้ หลายนออยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะมาสับ ไปต้ม กับป่นกับแจ่วกับให้เฒ่าแม่อยู่ อืมยอดบักตุ่ม แตกไหมคือแก่ไว้เถอะวะ บางอาทิตย์ที่แล้วนี่แดงๆอยู่ นี่พอดีครับนี่กินกับลาบกับป่นกับแจ่วนี่ ยอดบักตุ่มบ้าน พอดีเลย ขามเทศก็สิหมดละตีนี่ หมดแล้วมันแตกใบไม้แล้ว ขามเทศสีชมพู เอาผักกานี่ใหญ่เร็ว นี่ครับผักอีหุ่มผมมาปลูกไว้วัน อาทิตย์ก่อนสองอาทิตย์ วัน สิบมื้อนี่หรอวะ งามอยู่คนอยาก คนอยากงาม โอ้ยมังมังคุดแฉะเฮาจังไดเนาะเนาะ คือบ่เนาะ มังคุดแฉะ อันได้เอาเฟี้ยงปกไว้จั่งซี้ดีครับ บ่มีเวลาสิแก่เฟี้ยงปกเฟี้ยงก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะนี่ล่ะ ห่างกันบ่พอห้าสิบเมตรดอก ปกแล้วแต่ว่าปกบ่หมดสวน เฟี้ยงปกไว้มันซุ่มตัว ซุ่มโดน นี่ก็บักสีดาแตงโมเด้ ไม่ว่าใหญ่ดอกครับแต่ว่าใส่แดงเกิน พันแตงโม เอามาปลูกหลายปีละ เป็นหน่วยหลายหุ่นแล้วครับแต่มันบ่ใหญ่ใหญ่ส่ำนี้ล่ะ โอ้ยพอนี้มัน ส้มโอ ทับทิมสยาม แตกไหมตอนนี้ อืมเอาบักนาวมาฝากไว้ นี่ครับ บักนาวมาฝากไว้แตกละ ติดแล้วเด้นี่ เขาเอิ้นฝากทองครับ ฝากทองมะนาวนี่ผมฝากไว้แต่โดนแล้วล่ะ ตั้งแต่ช่วงฝน ปลายฝนปีกายนี่ว่า แตกงาสองงาสามงาละ สองสามกิ่งแล้วพี่น้อง บักนาวยังบ่ลืม มันเป็นพิจิตรคือมัน ดกพิเศษเพราะว่านี่ ฝากทองไว้พี่น้อง ได้ผลอยู่ ฝากไว้สองงาแต่มันติดงาเดียว อีกงาหนึ่งทั้งแห้ง แห้งตาย นี่ส้มโอไร่เมล็ด ส้มโอไอ้ขาวน้ำเพิงครับ ปากช่อง เผ็ดปากช่องมันเป็นไอ้น้องหมักน้ำนมไข่ แม่ง ไข่แดดฟื้นอยู่ดอกมั้ง ฝนก็ตกควายฝนเอาฝนก็ได้ โอ้ ตกแห้งกว่านี้ก็บ่ ก็สิหากล้วยจะเคี่ยวว่ามีบ่ กล้วยจะเคี่ยวบ่ กล้วยไปบ่ม บ่มไว้ผู้เฒ่ากิน เฒ่ามักคักโอ้ย ไปก็ผับแรงยังที่ ไปอย่างไหม พับแรงยังยังชี้ นี่แหละครับคันเฮาได้ ฟางปกไว้มันก็ซุ่มซุ่มโดน ฝนรินมาซุ่ม โอ้ กล้วยไหม ได้ส่ำนี้แล้วนี่ มันบ่แก่หรอกครับกล้วยยามนี้กล้วยยามแล้ง ได้ส่ำนี้แล้วนี่ บ่มพอได้พุทธเฒ่า กินเฒ่าแม่ แม่เรามักกล้วย กล้วยน้อยกล้วยน้อยหวานดีจริงนี่ กล้วยยามแล้ง ตัดฮ้อน ฮ้อนเอาต้นครับ ฮ้อนเอาต้นไปปลูกต้นใหม่ เอา เนี่ย ปกบักสีดา ปกเงาบักสีดาต้น ของเป่าซื้อต้น เป็นปุ๋ยพร้อมครับ หุ้มนาดินพร้อม ถือกล้องมือเดียวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานมือเดียว บ่ถนัด หุ้มนาดินไว้ครับ แห้งคักโพด อันนี้ก็ คลุมหน้าดินได้แล้ว เดี๋ยวเขาก็ ย่อยสลายไปของเขาเองครับ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยพร้อม คลุมหน้าดินพร้อม เป็นปุ๋ยพร้อม จ้ะ โอ้หนัก หนักหน่อไม้ เอา อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม